สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีโอกาสเดินทางมาไหว้ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนที่วัดจุกเฌอค่ะ ที่แปดริ้วนะคะ วันนี้เราจะมาน้อมสักการะบูชาขอพรกับปู่ท้าวเวสสุวรรณโนกันค่ะ
ครับสำหรับวันนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมากันเยอะเลยนะครับ วันนี้เนืองแน่นเลย เพราะว่า
ค่ะ
เป็นวันหัวเลี้ยวหัวต่อของวันสิ้นปีและวันปีใหม่นะครับ วันนี้เราก็มีโอกาสพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาไหว้ขอพรกับท้าวเวสสุวรรณนะครับ แหมถ้าใครได้มาไหว้ที่นี่บอกได้เลยว่าไม่มีวันจนแน่นอน
จะจนได้ไงวะ
นะครับ
ท้าวรุ่งเรือง ท้าวร่ำรวย
ครับก็มีทั้งรุ่งเรืองมีทั้งร่ำรวยนะครับเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งกว่าอะไรต่างๆเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวยไม่มีวันจน นะครับเพราะว่า
ค่ะ
ทางพระเดชพระคุณหลวงพ่อช้างนะครับ ท่านก็ตั้งชื่อขึ้นมานะครับ ถือว่าเป็นมงคลยิ่งเลยนะครับ
วันนี้พี่น้องประชาชนมากันเยอะเลย
ครับก็พี่น้องประชาชนก็เดินทางมาหลังจากที่เราไปได้พูดคุยมานะครับ นู่นเลยครับมาจากจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ไม่รู้เตลิดมายังไงกันเขาบอกว่ามาเที่ยวไหว้ท้าวเวสสุวรรณแสวงบุญตามท้าวเวสสุวรรณก็ได้ข่าวว่าที่ฉะเชิงเทราก็มีที่วัดจุกเฌอก็เลยมากันที่นี่นะครับ
ค่ะ
อ่ะก็ถือว่าดีครับที่ได้มาเยี่ยมเยียนอ่าบ้านเมืองของเรานะครับ เพราะว่า จังหวัดฉะเชิงเทราเรานี่ก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังพอสมควรนะครับ ที่มี
ในการท่องเที่ยว
อ่าที่มีพี่น้องประชาชนได้รู้จักอย่างมากมาย แล้วก็ อ่าวัดวาอารามสถานที่วัดต่างๆ ก็มีกันมากมาย ก็มีพี่น้องประชาชนรู้จักกันเยอะเลยนะครับ วันนี้พวกเราก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาทำบุญไหว้พระนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับ ได้ข่าวว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อช้าง ก็จะลงมาโปรดญาติโปรดโยมนะครับ ก็จะมี ลงมาพูดคุยกับญาติโยม มาเยี่ยมญาติโยมญาติโยมก็จะไปให้ท่าน เอาไม้นะครับเคาะที่ศีรษะถือว่าให้เป็นสิริมงคลอ่ะ
ค่ะ
ส่วนตัวผมเองอาจารย์นั้นนี่ก็แหมเคาะไปหลายเปรี้ยงเลยนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อท่านเมตตานะครับ ยิ่งเมตตาเท่าไหร่ยิ่งเคาะแรงมากนะครับ ไม่เป็นไรครับ ถือว่าเป็นสิ่งดีๆให้กับชีวิตของเราเป็นมงคลชีวิตนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ ทั้งอาจารย์หญิงทั้งอาจารย์นัทก็โดนเข้าไปหลายทีนะครับ ก็เดี๋ยวหลวงพ่อท่านจะลงมานะครับ จากกุฏิของท่านมาโปรดญาติโปรดโยมก็อ่ะติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาร่วมทำบุญกับที่วัดนี้มากพอสมควรนะครับลานจอดรถก็เต็มหมดนะครับ แทบจะไม่มีที่จอดเลย ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นบารมีของวัดนะครับ ที่พี่มีพี่น้องสาธุชนที่เดินทางมาร่วมทำบุญกันนะครับ บางคนก็ไปทำบุญถวายสังฆทาน บางคนก็ไปทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟ ทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์บางคนก็มาไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะครับ สำหรับบางคนก็ ไปกอดที่ข้อเท้าของปู่ท้าวเวสสุวรรณเพื่อเป็นการบอกนะครับ เพื่อเป็นการบอกกล่าวให้ปู่ไปช่วยนะครับ
ค่ะ
นั่นก็คือความเชื่อ
ท้าวรุ่งเรืองท้าวร่ำรวย
ครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความเชื่อนะครับ อย่างน้อยๆวันนี้พวกเราก็ดีใจนะครับ ที่ได้เดินทางมาที่วัดจุกเฌอแห่งนี้นะครับ ก็มาเยี่ยมเยียนสถานที่ของวัดหลังจากที่เราไม่ได้มาที่นี่นานนานมากเลยนะครับ ก็รู้สึกว่าจะเกือบเป็นปีนะครับ
ค่ะ
นานมากที่เราไม่ได้มา
เพราะเพราะเราไปทางอื่นกันเนาะ
เพราะว่าเราก็ตระเวนไปตามวัดอื่นๆ ไปช่วยวัดอื่นๆนะครับ เผยแผ่ให้ เพราะว่าเราก็มีหน้าที่เผยแผ่วัดช่วยรักษาพระศาสนานะครับ อย่างน้อยๆการที่เราได้เผยแผ่ออกไปนี้ พี่น้องสาธุชนที่ติดตามในช่องของเรานะครับ ก็จะได้มีโอกาสเดินทางติดตามกันมาตามวัดนะครับ
ค่ะขอพรท้าวรุ่งเรืองร่ำรวยขอให้ทุกผู้ชมทุกท่านที่เป็นเอ่อได้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้พวกเราเป็นกำลังใจให้เราขอให้ท่านโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆทุกคนขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะคะ
ครับก็หลังจากที่ท่านได้ชมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์ออกไปนะครับ
ค่ะ
และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรากันสักหน่อยนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับ อย่างน้อยๆที่ท่านชมในคลิปของเราเนี่ยหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนี่ยท่านรู้ไหมว่าท่านได้บุญได้กุศลขนาดไหนนะครับหนึ่งแชร์ที่ท่านกดออกไปเนี่ยสู่สายตาพี่น้องสาธุชนเนี่ยนับแสนนับล้านคนเลยนะครับ ทั่วโลกเนี่ยท่านได้บุญได้กุศลมหาศาลเลยมิฉะนั้น เราทำบุญโดยที่เราไม่ต้องใช้เงินเลยแม้แต่บาทเดียว เพียงแต่เรามีจิตศรัทธา โอ้โห อานิสงส์นี่ยิ่งใหญ่ไพศาลเลยนะครับ
ค่ะ
ครับสำหรับช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาขอพรกันไม่ขาดสายเลยนะครับ ส่วนใหญ่ก็ขอพรกับท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ขอให้มีความสุข ขอให้มีความเจริญ ขอให้ร่ำรวย ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ส่วนใหญ่จะขอกันอย่างนี้นะครับ อ่ะ ก็แล้วแต่ที่เราจะถนัดขอกันนะครับ เพราะว่าของแบบนี้อยู่ที่อ่าต่างจิตต่างใจนะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็มีจุดมุ่งหมายกันนะครับ
แล้วแต่ใจขอเนาะ
แล้วแต่จะขอ
<laughs> บางคนก็ขอโชคขอลาภบางคนก็ให้ร่างกายแข็งแรงบางคนก็ไม่ให้เจ็บไม่ให้ป่วยบางคนก็ทำขอกิจการค้าการงาน
อ่า ครับ
การเงิน
ส่วนตัวผมอาจารย์นัทเองนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะขอแค่ว่า ขอให้มีความสุขมีความเจริญรุ่งเรืองพอสมควร มีอยู่มีกินพอสมควรนะครับ เพราะอ่าเอาแค่พอประมาณก็เรียกว่าเอาแบบขนาดกลางๆ
พอประมาณเนาะ
คือเป็นมัชฌิมานะครับ
ค่ะ
พวกเราทุกวันนี้เราถือสายกลางอยู่นะครับ เราเป็นมัชฌิมา เราก็ทำอะไรก็ตามแต่เราก็เอาแค่พอสมควรกันนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ก็พี่น้องนะครับ ก็ทยอยกันมา พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ลงมาแล้วนะครับ
ค่ะหลวงพ่อช้าง
อ่าก็เคาะเพื่อให้เป็นสิริมงคลนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อช้างนี่ท่านเป็นพระผู้มีเมตตาสูงจริงๆนะครับ ท่านก็สร้างวัดสร้างวามาจนเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงป่านนี้ก็ใช้เวลากันเยอะพอสมควรนะครับ
เขาเรียกว่าไม้ครูไม้ไอ้เคาะเนี่ยร้อยสามสิบปี
อ่าไม้ครูนี่เป็นเป็นไม้ที่มีอายุมาถึงร้อยสามสิบกว่าปีเก่าแก่มาก
ค่ะ
เป็นไม้ครูของครูบาอาจารย์ของท่านหลวงพ่อนะครับ
จะได้มีอายุยืนนาน
อ่าก็ถือว่าให้เป็นสิริมงคลนะครับ เวลานี้ก็ อ่าพี่ๆน้องๆสาธุชนก็ทยอยกันมาเรื่อยๆครับ ขณะนี้กำลังมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้หลวงพ่อก็เดินออกกำลังกายแล้วนะครับ เพราะว่า อ่าท่านก็เจ็บป่วยนะครับ ไม่ว่าพระหรือไม่ว่าฆราวาสคฤหัสถ์ หรือว่าพี่น้องประชาชนหรอกครับ ก็เจ็บป่วยด้วยกันทั้งนั้นแหละครับ
ค่ะ
มีนั้นความเจ็บป่วยมันเกิดขึ้นกับใครก็ตามแต่นะครับ เราก็ต้องดูแลเยียวยารักษากันไป
ก็นี่แหละคือสังขารไม่เที่ยงเป็นเป็นนิจจังทุกขังอนัตตาไง
นะครับ ครับก็ มิฉะนั้นเวลาที่เรายังมีเหลืออยู่นะครับ เราสร้างบุญทำกุศลกันไว้นะครับ ไม่เสียหลายเลยนะครับ สร้างความดีทำความดีไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ใครนะครับทำความดีให้มากๆ บุญกุศลนี้ไม่ไปไหนเลยนะครับ บุญกุศลนี้ก็จะอยู่กับพวกเรานี่แหละ เหมือนอย่างผมอาจารย์นัทเป็นต้นอาจารย์หญิงเป็นต้นนะครับ เราก็คิดว่า สติปัญญาอันน้อยนิดของเรานี้เราก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับ เพราะว่าเราเห็นวัดแต่ละที่บางวัดเนี่ยยากจนบางวัดข้นแค้นนะครับ บางวัดก็แร้นแค้นมากๆกันดารจริงๆนะครับ เราก็เลยตัดสินใจเข้ามาทำเกี่ยวกับช่อง YouTube นะครับ เพื่อจะไปนำเสนอเผยแผ่วัด ทั้งวัดจนมั่งวัดมีมั่ง วัดเจริญมั่งไม่เจริญมั่งสลับคับเข้ากันไปนะครับ เราก็ตัดสินใจว่าเราจะเผยแผ่ช่วยเหลือพระศาสนาของเรานี้นะครับ โดยการที่ ถ่ายทอดลงผ่านช่อง YouTube ออกสู่สายตาของพี่น้องสาธุชนนะครับ ในเมื่อพี่น้องสาธุชนรู้แล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปเยอะๆนะครับ ให้ท่านชมกันบ่อยๆชมกันทุกๆคลิปนะครับ แล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเท่านี้เราก็ดีใจแล้วนะครับ
จ้ะ
ครับสำหรับเพื่อนๆและท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมในคลิปของเราในขณะนี้นะครับ พวกเราก็ขออวยพรให้กับเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับ เจริญรุ่งเรืองในชีวิตร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนจะทำอะไรก็ตามแต่ขอให้สมความปรารถนานะครับ มีนั้นพรที่ประเสริฐแล้วก็ขอให้บังเกิดกับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาปักหลักอยู่ที่บริเวณด้านหน้าปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ อ่ะก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆขอพรกันไปเรื่อยๆเพราะว่าวันนี้เรามาอยู่ที่บริเวณปู่ท้าวเวสสุวรรณแค่ไม่กี่จุดนะครับ เราไม่ได้ไปตรงอื่น เราก็มาเยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆนะครับ อ่าตรงนี้ก็เป็นหลักนะครับเป็นหลักแล้วก็มีผ้าสามสีมาผูกอย่างมากมายนะครับ นับเป็น หลายหลายพันชุดแล้วนะครับบริเวณตรงนี้นะครับ ถ้าผูกถึงยอดเมื่อไหร่นะครับถ้าพี่น้องประชาชนเอื้อมไม่ถึงเมื่อไหร่ก็ทางวัดเขาก็จะ จัดสรรนำออกไปเป็นสัดส่วนนะครับ แหมท้าวเวสสุวรรณนี่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ
ค่ะ
มีคนมาบนบานศาลกล่าวขอโชคขอลาภขอการงานขอการเงิน สำเร็จจริงๆนะครับสำเร็จแล้วมาแก้บนกันเยอะเลย วันนี้ผมอาจารย์นัทก็พาเพื่อนๆและผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณวัดจุกเฌอหลวงพ่อช้างนะครับ เราก็ถือว่าเรามาร่วมบุญสร้างกุศลไปด้วยกัน พี่น้องประชาชนก็เดินทางกันมาอย่างไม่ขาดสายเลยถือว่า วัดจุกเฌอนี้ก็เป็นวัดที่มีบารมีอีกวัดหนึ่งนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้เรามาติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับเรามาชมบารมีของท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณโน นะครับที่ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณด้านหน้าวัดนะครับ ก็มีด้วยกันทั้งสองตนนะครับด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ส่วนบริเวณตรงกลางก็ เป็นค้องใหญ่นะครับเป็นค้องใหญ่แล้วก็มีองค์หลวงพ่อพุทธโสธรที่เวลาพี่น้องประชาชนเดินทางมาแล้วก็มาน้อมสักการะบูชาขอพรกับองค์หลวงพ่อนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปไหว้ท้าวเวสสุวรรณกันตามปกติแล้วเนี่ยนะครับส่วนใหญ่จริงๆแล้วเนี่ยการที่เรามาแบบนี้แล้วคือหนึ่ง สิ่งสำคัญเราต้องไหว้พระก่อนนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ไปไหว้เทพเจ้านะครับ เพราะว่า ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย ก็เป็น เรียกว่ามหายักษ์เลยกันแล้วกันเป็นหัวหน้ายักษ์นะครับ ก็อยู่ในมหาราชทั้งสี่ เป็นท้าวเวสสุวรรณที่มีฤทธิ์มีเดชนะครับ มีฤทธิ์เดชเดชานุภาพอย่างมากมายมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ เพราะว่าท้าวเวสสุวรรณนี้ก็ลงมาในครั้งนี้ก็คือ เพื่อเป็นการบำรุงวัดรักษาพระศาสนาช่วยเหลือพี่น้องสาธุชนช่วยเหลือมนุษย์โลกเรานี่แหละนะครับ มีฉะนั้นท้าวเวสสุวรรณนี่มีความศักดิ์สิทธิ์ต่อพุทธศาสนานี้มาก
เพราะว่าปู่ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเขาเป็นนายผี
ครับเพราะว่าท้าวเวสสุวรรณนี่เป็นนายผีเป็นนายยักษ์นะครับ ท่านลงมาในครั้งนี้ก็ลงมาดูแลรักษาพระศาสนาช่วยเหลือมนุษย์โลกนะครับมิฉะนั้นเราท่านทั้งหลายก็ขอให้จำไว้เลยจำไว้เถอะนะครับว่าท้าวเวสสุวรรณนี้ มีความหมายมากกับพุทธศาสนานี้นะครับ เพราะว่าท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ย สำหรับท้าวเวสสุวรรณนี้ก็มี ความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากนะครับ เห็นมีคนเล่าให้ฟังว่าวันดีคืนดีก็เห็นเป็นเงานะครับเป็นเงา เงานั้นก็คงจะเป็นปู่ท้าวเวสสุวรรณนี่แหละคือแสดงอิทธิฤทธิ์นะครับ มิฉะนั้นความศักดิ์สิทธิ์นี้ย่อมมีอยู่เสมอไปนะครับ ของแบบนี้เขาบอกว่าถ้าไม่เชื่อแล้วอย่าลบหลู่นะครับ ส่วนตัวของพวกเราเองนี้ก็คือเชื่อจริงๆเพราะว่าเราเห็นจริงๆกับของแบบนี้นะครับมิฉะนั้นมีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ หากว่าถ้าท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณไม่มีความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยบนบานศาลกล่าวจะสำเร็จได้ยังไงใช่ไหมครับ มิฉะนั้นปู่ท้าวเวสสุวรรณนี่มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เพราะว่าในยุคนี้แต่ละวัดก็จะมีท้าวเวสสุวรรณมีพญานาคราชเป็นหลักๆเลยนะครับ เพราะว่าพญานาคราชนี้ก็คือนาคราชมุจลินนะครับเป็นผู้ดูแลรักษาพระศาสนามาตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะครับ จบจนถึงปัจจุบันนี้แต่ละวัดส่วนใหญ่ก็ต้องมีพญานาคนะครับเป็นหลักสำคัญ มีนั้นในยุคนี้ปัจจุบันนี้คือมีท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณโนเกิดขึ้นมาก็เพราะเพื่อจะมาบำรุงรักษาดูแลพระศาสนาช่วยเหลือทางวัดให้มีพี่น้องประชาชนเดินทางเข้าวัดทำบุญสร้างกุศลกันเยอะๆนี่แหละครับคือที่มานะครับ มีฉะนั้นวันนี้พวกเราก็ไม่มีอะไรมากก็มีเพียงเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับเท่าที่สติปัญญาของพวกเรามีก็นำมาเล่าสู่ให้ฟังกันนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับก็เหลือเวลาไม่นานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันไปเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะพาเพื่อนๆและผู้ชมไปเยี่ยมเยียนสถานที่วัดอื่นๆต่อไป ยังไงก็ทุกคลิปของเรานะครับสาระดีๆมีประโยชน์อยู่ในคลิปทุกๆคลิปเลยนะครับ ที่เราทำออกมานี้ก็ด้วยใจศรัทธาพระศาสนานะครับ มิฉะนั้นก็ขอให้เพื่อนๆและท่านผู้ชมได้ทราบว่า พวกเราทำเพื่อพระศาสนาและเพื่อเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับให้ได้ดูได้ชมกันในช่องทางหรือว่าในช่องคลิปของเรานี้นะครับ มิฉะนั้นก็ ช่วยเป็นกำลังใจนะครับติดตามกันไปที่ช่องเลยนะครับ
ค่ะ ช่อง Nasiri Temple ค่ะ
ครับเราก็ทำเกี่ยวกับพวกวัดทั้งหมดเลยนะครับอย่างน้อยๆอ่าเพื่อนๆและท่านผู้ชมได้ดูทางคลิปก็มีความสุขไปกับพวกเรานั่นแหละนะครับ ได้เห็นหลากหลายภาพเห็นแบบนั้นเห็นแบบนี้นะครับเราก็จะพยายามนำเสนอนะครับ เพราะว่าวันนี้เรามาที่วัดจุกเฌอนี้ก็เราก็จะมาอยู่ที่บริเวณท้าวเวสสุวรรณ แค่สองสามจุดนี้เอาละครับช่วงนี้เราก็หมดเวลากันตรงนี้เลยดีกว่านะครับ
ค่ะ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ เฮงเฮงรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ